สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ ไอ ที e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าเราจะต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก่อนไหมนะคะ ปัจจุบันก็เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นี่แหละค่ะ เดือนหน้าจะกลับเข้ามาเป็นลูกจ้างของนายจ้างในมาตรา สามสิบสาม แล้วในมาตรา สี่สิบ นี้เราจะต้องลาออกก่อนไหมนะคะ หรือจะต้องทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมีข้อแนะนำนะคะสำหรับการตรวจสอบสถานะโดยเบื้องต้นสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราก็จะมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีนะคะ สามารถสมัครได้มีสัญชาติไทยนะคะ ยกเว้นในกรณีที่เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า เราก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ได้ ซึ่งจะอยู่ในส่วนตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หากเรากลับเข้าเป็นลูกจ้างในมาตรา สามสิบสาม นะคะ การจ่ายเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะมี เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และ สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ การจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็ต่อเมื่อตายหรือลาออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ อันนี้ตรวจสอบสถานะเบื้องต้นก่อน ซึ่งจะเกี่ยวกับการที่เราจะลาออกหรือไม่ลาออกนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูในการตรวจสอบสถานะของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ในกรณีที่เรามีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีแล้วก็ไม่เกิน หกสิบ ปี เรากลับเข้าไปทำงานเป็นลูกจ้างนะคะ เราก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ โดยจะต้องจ่ายเงินสมทบในอัตราร้อยละห้าของค่าจ้างนะคะ ตั้งแต่ฐาน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ แล้วผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนก็ต่อเมื่อเสียชีวิตหรือตายนะคะ แล้วก็สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างคือลาออกจากงาน นายจ้างแจ้งออกจากประกันสังคมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ในมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งมาตรา สามสิบสาม จะมีสิทธิประโยชน์ทั้งหมด เจ็ด สิทธิประโยชน์ด้วยกัน ซึ่งจะมากกว่าการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ อย่างกรณีประสบอันตรายเจ็บป่วยนะคะ ก็มีเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบเช่นเดียวกัน จะต้องจ่ายอย่างน้อย สาม ใน สิบห้า เดือนนะคะ ถ้ามาตรา สี่สิบ ก็ต้องจ่ายมาอย่างน้อย สาม ใน สี่ เดือนนะคะ กรณีทุพพลภาพก็ต้องจ่ายอย่างน้อย สาม เดือนนะคะ กรณีตายต้องจ่ายไม่น้อยกว่า หนึ่ง ใน หก เดือนนะคะ กรณีชราภาพมาตรา สามสิบสาม ก็จะได้รับตอนอายุ ห้าสิบห้า แล้วก็สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ ส่วนมาตรา สี่สิบ ก็รับตอนอายุ หกสิบ ปีนะคะ ยกเว้นทางเลือกที่หนึ่งจ่ายเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนจะไม่มีเงินบำเหน็จให้นะคะกรณีสงเคราะห์บุตรก็จะมีเฉพาะทางเลือกที่สามนะคะแล้วก็กรณีที่มาตราสามสิบสามก็จ่ายไม่น้อยกว่าสิบสองในสามสิบหกเดือนนะคะส่วนกรณีคลอดบุตรและว่างงานจะมีเฉพาะมาตราสามสิบสามนะคะส่วนมาตราสี่สิบจะไม่มีแต่วันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะว่าแต่ละสิทธิประโยชน์ จะมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ให้ดูในเงื่อนไขเฉยๆนะคะซึ่ง ถามว่าทำไมให้ดูในเงื่อนไขนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตารางนี้นะคะเรื่องการจ่ายเงินสมทบจากมาตราสี่สิบเป็นมาตราสามสิบสามนะคะในกรณีที่มกรากุมภาตอนนี้เราเป็นมาตราสี่สิบมีนาสมัครงานนะคะจะกลับเข้าเป็นมาตราสามสิบสามนะคะ ผู้ประกันตนก็จะมีการเปลี่ยนจากมาตราสี่สิบเป็นมาตราสามสิบสามซึ่งก็ต้องไปใช้สิทธิ์ในมาตราสามสิบสามสิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่งเท่านั้นนะคะจะใช้สิทธิ์ซ้อนสิทธิ์ไม่ได้นะคะทีนี้ในระหว่างที่เป็นมาตราสามสิบสามเราต้องหยุดส่งมาตราสี่สิบไหมนะคะให้หยุดส่งมาตราสี่สิบนะคะแต่ข้อแนะนำคือยังไม่ต้องลาออกนะคะเพราะสิทธิ์กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายสำหรับมาตราสามสิบสามนะคะ เราจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วสามเดือนถึงจะใช้สิทธิ์ถ้าเราจะใช้สิทธิ์กรณีเจ็บป่วยหรือกรณีทุพพลภาพเราก็ต้องจ่ายเงินสมทบในมาตราสามสิบสามมาแล้วสามเดือนถึงใช้สิทธิ์ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งกรณีทุพพลภาพนะคะกรณีเสียชีวิตก็ต้องจ่ายอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะในกรณีที่ในช่วงนี้ที่เราใช้สิทธิ์มาตราสามสิบสามไม่ได้นะคะเราก็ถ้าเกิดเรายังไม่ลาออกนะคะเราก็อาจจะขอใช้สิทธิประโยชน์ในมาตราสี่สิบบางสิทธิประโยชน์ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะข้อแนะนำนะคะกรณีที่เรากลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเราไม่ต้องจ่ายมาตราสี่สิบนะคะเพราะก็จะไม่ได้นับอยู่แล้วนะคะหากเราจ่ายไปนะคะเพราะมันจะทับซ้อนสิทธิ์กับมาตราสามสิบสามนะคะ ให้เรานะคะแค่หยุดส่งนะคะไม่ต้องลาออกเพราะในกรณีที่ช่วงที่เรายังใช้สิทธิ์ในมาตราสามสิบสามไม่ได้เราก็ยังใช้สิทธิประโยชน์จากมาตราสี่สิบได้นะคะ ดังนั้นจากประเด็นที่อธิบายมาทั้งหมดก็จะสรุปให้นะคะว่าต้องการลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบก่อนไหมเดือนหน้าจะกลับเข้าเป็นลูกจ้างของนายจ้างในมาตราสามสิบสามนะคะ สรุปวันนี้จะเป็นข้อแนะนำนะคะซึ่งผู้ประกันตนตัดสินใจได้นะคะว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกแต่ข้อแนะนำสำหรับวันนี้นะคะหากเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบมาก่อนนะคะให้หยุดส่งมาตราสี่สิบในเดือนที่กลับเข้าไปทำงานกับนายจ้างนะคะเพราะนายจ้างจะหักเงินสมทบนำส่งประกันสังคมให้อยู่แล้วนะคะโดยผู้ประกันตนยังไม่ต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะคะเพราะหากออกจาก งานในมาตรา สามสิบสาม นะคะ แล้วเราจะต้องการส่งมาตรา สี่สิบ ต่อ เราก็ไม่ต้องไปสมัครใหม่นะคะ เราเพียงแค่สมมุติเราออกจากมาตรา สามสิบสาม ในเดือนนี้ เดือนหน้าเราก็แค่ไปจ่ายเงินณจุดบริการเราก็ต่อมาตรา สี่สิบ ได้นะคะ และเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในมาตรา สี่สิบ เราก็ไปขอรับบำเหน็จได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เรายังไม่ลาออกจากมาตรา สี่สิบ สิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะยังไม่สิ้นสุดลงนะคะ ในระหว่างที่เรายังใช้สิทธิ์ในมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้ เราก็อาจจะใช้สิทธิ์ในมาตรา สี่สิบ ไปก่อนนะคะ ตามสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะในระหว่างที่จะใช้สิทธิ์กรณีเจ็บป่วย หรือกรณีทุพพลภาพจากมาตรา สามสิบสาม ได้ เราต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย สาม ใน สิบห้า เดือนนะคะ ก็คือจ่ายอย่างน้อย สาม เดือนถึงใช้สิทธิ์ได้ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็อาจจะใช้สิทธิ์ในมาตรา สี่สิบ ก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งประกันสังคมนะคะ ไม่ให้เราใช้สิทธิ์ซ้อนสิทธิ์กัน แต่ระหว่างเกิดสิทธิ์เรามีสิทธิ์ตัวไหนเราก็ใช้สิทธิ์ตัวนั้นก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้แล้วนะคะว่าการที่เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก็ข้อแนะนำก็คือให้หยุดส่งนะคะ แต่ยังไม่ต้องลาออกนะคะ เพราะวันหนึ่งที่เราลาออกจากมาตรา สามสิบสาม เราก็ไม่ต้องไปสมัครมาตรา สี่สิบ ใหม่หากเราต้องการที่จะกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เราก็เพียงแค่ส่งต่อนะคะ ก็คือไปจ่ายเงินณวันที่เราออกจากมาตรา สามสิบสาม นะคะ และในระหว่างที่เรายังใช้สิทธิประโยชน์จากมาตรา สามสิบสาม ไม่ได้ เราก็ยังจะใช้สิทธิประโยชน์จากมาตรา สี่สิบ ในระหว่างที่เราเข้าทำงานในเดือนแรก สอง เดือนแรก หรือ สาม เดือนแรกก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ